มีอะไรอยู่ในกล่อง Amazon ดึงอย่างนี้นะคะ ดึง สะดวกมาก นี่ แล้วก็เปิดดู ตันนัน นี่ คือสิ่งนี้ค่ะ ตันนัน ต้องระวังอย่างมาก เทรันอ๋อ upside down อืม นี่เน้น How to open อันนี้ อ๋อ
Also. Ah.
There ear
Buds.
buds อ๋อ เขาติดนี่ไว้ นี่ค่ะ Ear bud buds ตัน โอ้ ตัน อ๋อ มีอะไรอีก อ๋อ คู่มือค่ะ คู่มือ แล้วก็ เคเบิล ชาร์จ จะมีรูเสียบตรงนี้ เสียบไปด้วยกันตรงรู Type C แล้วก็ มี ขนาดเล็กขนาดใหญ่แล้วแต่หู หูเล็กหูใหญ่ ไว้เปลี่ยน เด้ เด่นเด่น ตอนนั้นนี่